สวัสดีตอนเย็นๆของวันที่ ยี่สิบสองจ้ะเดี๋ยววันนี้นะชวนลูกๆมากินข้าวที่บ้านนะ รวมทั้งแฟนใหม่ของลูกสาวด้วย จะมากินปิ้งย่างกันเอาเข้ามากันแล้ว เดี๋ยวนะรีบถ่ายเลย เฮ้ย อ่านะก็มี ต้มกิมจิเนาะกิมจิสปปะ กระดูกหมู แล้วก็ นี่ ปิ้งย่างปิ้งย่าง อันนี้นะมีเนื้อนะ เป็นเนื้อแอนโคเนื้อติดมัน อันนี้แบบ ไม่ไม่ผสมอะไรเลย อันนั้นผสมซอสบาร์บีคิวของเกาหลีนะ แล้วก็ หมูสามชั้น มีกุ้งกับปลาหมึก แล้วก็เครื่องเคียงนะ อันนู้นก็เป็นหมูสามชั้น ผสมกับซอสบาร์บีคิวนะ แล้วก็มีผักต่างๆ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำซุปมาใส่ในอันนี้เลย
เป่าเทียนออกตลอดเลย
อ้าวเริ่มย่างกันแล้วจ้า
Då bara, dum.
อื ม
Kostar dig mycket pengar bara.
เฮ้ยแต่มัน håller länge นะที่แม่ให้มา
น่ากินเลย
แบบ
Orange äggsoppa.
แวะมากินข้าวในเมืองจะพอดีมาเอาซาลาเปานะมีสั่ง
Så då,
โอ๊ะแตกทะเลมา
mamma sa att det var liknande.
น่ากินมาก เดี๋ยวรออาหารอื่นๆนะ พอดีนะสั่งเป็นกระพงกะเพราอะไรมาอยู่ แล้วก็พวกผัดซีอิ๊วแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันแล้วกัน
Jag förstod, hon förstod inte
มาแล้วจ้ะยำ วุ้นเส้น จ
våran beställning.
ริงๆแล้วใส่สั่งยำวุ้นเส้นนะที่เนี่ยก็เป็นยำวุ้นเส้นทะเลแล้วทีนี้นะเนี่ยสั่งไปว่า
Mamma förklarar. Jag bad mamma förklara ifall att förra gången om jag var otydlig och skillnaden.
สั่งยำวุ้นเส้น แล้วใส่หมู สับลงไปด้วย ด้วยว่าอยากกินแบบ feel เหมือน ยำวุ้นเส้นที่เมืองไทยเนาะ
Det blev inte rätt ändå.
สรุปแล้วเขาก็ไม่เข้าใจนะอยู่ดี ว่าจะใส่หมูสับกันก็เลยไม่ได้หมูสับมาจ้า
Din var jättegod.
อ่ามาแล้วผัดซีอิ๊ว เอ่อทะเลนะ แต่ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเลย มาแล้วจากกะเพรานะ กะเพราเนื้อสับราดข้าว อืม อร่อยให้ทางว่าไม่เอาเผ็ด
ครั้งที่แล้วจนเออที่ว่าสั่งเป็นถาด เขาทำให้เผ็ดไม่ใช่เหรอ
อืม อร่อย สั่งมาเป็นถาดนะอร่อยเลยแบบ เหมือนกินที่เมืองไทยเลย อ่า นี่จ้าซาลาเปาที่ได้มานะ หมูสับห้าก้อนเนี่ย เออห้าลูกเนี่ย มันหกสิบบาทหกสิบสวีดิชคราวนะ นี่ไส้หมูสับก็นะสั่งหมูสับมาสอง เอ่อ แล้วก็ขนม ขนมตาลก็หกสิบสวีดิชคราว อันนี้แบ่งให้ลูกสาวไปบ้างแล้วนะ แล้วก็มี ชูไหม เอ่อ ขนมจีบ อันนี้ก็หกสิบจ้ะ โอ้ย มองเกือบไม่เห็น ก็อันนี้เลย เดี๋ยวจัดใส่จานแล้วมาถ่ายให้ดูใหม่ นี่จะจะใส่จานแล้วก็ประมาณนี้เลย สอง สี่ หก แปด แปด ลูก หกสิบสวีทคราวนะ เอ่อ ซาลาเปาเนี่ยถ้าเป็นไส้หมูสับไข่เค็มนะมันแปดสิบห้า ก็เลยว่าหมูสับไข่เค็มนะเคยสั่งแล้วนะว่านะชอบหมูสับเฉยๆมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวนี้ให้เดนนิสเขาไปกินเนาะ อ่า เดี๋ยวมาทอดทอดมันกันจ้านะเนี่ยทำทอดมันไก่นะวันนี้ เออ หมักเอาไว้สักพักแล้วแหละ เอาเข้าช่องฟิตไปแล้วประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวมาทอด เห็น เอ่อ จริงๆแล้วอ่ะปกติที่น้าทำเนี่ยน้าไม่เคยเอาเข้าช่องฟิตเลยนะ อยากลองดูว่ามันจะ ดีมากน้อยกว่ากันแค่ไหน เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกัน เสร็จแล้วจ้าทอดมันไก่ของน้า พอดีใช้น้ำมัน มันก็ไม่ใช่น้ำมันที่เก่ามากหรอก แต่ว่าเวลาทอดไปทอดมาแล้วมันมีกากๆอยู่ สีมันเลยเป็นกระดำกระด่างอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ทอดมันไก่นะ ที่นะเอาไปเข้าช่องฟิตมาเมื่อกี้ ด้วยว่า เวลาทำลูกชิ้นหมูหรืออะไรใดๆเนี่ย เขายังเอาไปเข้าช่องฟิตเพื่อให้เวลามันออกมาแล้วมันก็จะได้เป็น หมูเด้งหรือลูกชิ้นเด้งใช่ไหม นะเลยว่า เฮ้ย เอาทอดมันที่หมักแล้วเข้ามั่งดีกว่าว่ะ เผื่อจะได้เป็นแบบเนื้อเด้งๆอะไรอย่างนี้ เดนิสเนี่ยเขาชิมไปแล้วนะ เขาบอกว่า ก็อร่อยดีนะเธอ คือเนื้อไม่กระด้างอะจ้ะ เนื้อไม่กระด้าง เออ ทอดมันไก่เนี่ยนะ เคยทำคลิปไปแล้วนะ นานมากแล้ว มันก็ไม่ได้ทำยุ่งยากหรอก ก็มีไก่สับ เอ่อ ไม่โฟกัสให้อีก อืม ยังไง ยังไง เอา ไปโฟกัสตรงไหนเนี่ย เออ โฟกัสในจาน อ่ะ ชิมจ้ะ อืม เนื้อก็ไม่กระด้างนะ แต่นะว่าติดเค็มไปหน่อย ถ้ากินเปล่าๆแบบเนี้ยแบบไม่โอเค ต้องกินกับข้าวอ่ะ อืม อ่ะ ส่วนผสมที่น้าใส่ลงไปนะ ไก่สับ พริกแกงแดง น้ำปลา น้ำตาล เอ่อ ผกแอแป้งข้าวโพด ไข่ไก่ แค่นั้นแหละ ผสมผสมขยำขยำรวมๆกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ แค่นั้นก็เสร็จเลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้มันมีรสชาติเข้าเนื้อไก่เนี่ยก็ ทิ้งมันไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงหรืออะไรใดๆเนี่ย แล้วก็จะเอาเข้าช่องฟิตหรือไม่เข้าช่องฟิตก็ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยจ้ะ เพราะถ้าเกิดว่าทอดแล้วกินเลยตอนทอดอ่ะมันก็พองขึ้นอยู่นะ มันพองขึ้นดีๆเนี่ยพอเอาลงมาใส่จาน มันเหี่ยว ซึ่ง แม่ค้า ที่เขาทำทำกันก็เห็นมันก็เหี่ยวนะบางเจ้านะเออน้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา ใช้หรือใส่อะไรใดๆมันถึงได้ไม่เหี่ยวเวลาขึ้นจากเตาแล้วนะ มื้อเย็นนี้จ้ะกำลังผัดเลย ผัดพริกเอ่อผัดพริกใหญ่นะ ปลาหมึกกับกุ้งแล้วก็ใส่เห็ด แล้วก็มีทอดมันไก่เมื่อกลางวันเนาะก็เดี๋ยวมื้อเย็นกินแค่นี้จ้ะ